โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Let's Go Eevee ตอนนี้มันมี Pokemon Let's Go Eevee แล้วก็ Pikachu เวอร์ชั่น 6.0 มาแล้วนะ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะ ไปหาโหลดกันได้ part นี้ผมก็มาแป๊บเดียวนะ เรายังไม่มีท่าคัด อันนี้ผมโหลด save เก่ามาเล่นนะ ผม save slot ไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะ part นี้ก็จะ แบบ พามาหาโปเกมอนนะ โปเกมอนที่มันไม่มีขึ้นเป็นตัวให้เราเห็นนะ เพราะภาคนี้เราไม่มีการเดินไปและเจอโปเกมอนได้นะ โอเค เราต้องจับโปเกมอนตัวหนึ่ง ตัวนี้นะ จะจับมันไว้นะ เราต้องการ skill ของมัน เรียบร้อยก็อตช่า โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เลย ความสามารถของมัน ท่านี้นะ ท่าอโรมา เป็นท่าส่งกลิ่นหอมนะ เพื่อดึงดูดให้โปเกมอนมาหาเรานะ อโรมา ใช้เลย เจอแล้วนะ เป็นโปเกมอนตัวนี้นะ โปเกมอนอะไรก็ไม่รู้ รันไปนะ มันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่เราเห็นอยู่แถวนี้นะ เห็นปะ ไม่เห็นมีตัวมันเลยนะ ลองอีกทีหนึ่ง ผิดอันนะ ลองอีกทีหนึ่ง อโรมา อ้าว เจอตัวนี้เฉย <laughs> มันก็เป็นการสุ่มด้วยอะถ้าใช้ท่านี้ แล้วแต่ดวงนะ จะเจออะไร รันไปนะ อโรมา เราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะ บางครั้งเราก็จะเจอโปเกมอนที่มันมีอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองใช้ตรงนี้บ้าง อโรมา เคซี่ เราไม่ได้มาจับนะ part นี้ เราแค่มาหาโปเกมอนใหม่ๆ ลองตรงนี้บ้าง อโรมา โอเคเดี๋ยวผมลองวนหาอีกรอบนึงนะ ลองตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีอะไรเลยอะ ลองอีกที ตรงนี้ไม่เจออะไรเลยนะ ลองตรงนี้บ้างนะ อ้าวรอบนี้เราเจอสโคบันนี่นะหรือฮิบานนี่ กระต่ายไฟนะ โปเกมอนเริ่มต้นของเขตกาล่า ลันไปนะ ลองอีกทีหนึ่ง เจอโปโปะนะนกป่าแรก โอเคผมว่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนจุดดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปหาอีกที่หนึ่ง นี่นะเดี๋ยวเราจะลองหาแถวนี้ ไปเลย อโรมา เฮ้ยโปเกมอนอะไรอะ เฟลอิงเหรอ รันนะ ถ้าจำไม่ผิดโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนของเขตกาล่านะอโรมาอีกที เจอกับเนียสนะอโรมา โคคูนะตัวนี้ อโรมา รันไปนะ ไม่เจอโปเกมอนดีๆแล้วนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจุด มาทางนี้ดีกว่า ตันนี่ว่า มาที่นี่นะถนนหมายเลข11อะไรเนี่ย ไม่ได้อยากสู้เลย แท็กเคิลไปนะโดนท้าสู้ เดี๋ยวผมจัดการมันแป๊บ เรียบร้อย โอเค อาโรมาสลีปนะตัวนี้ ก็ยังไม่ว้าวนะตัวนี้ อโรมา เฮ้ย โกคีนะ โปเกมอนเริ่มต้นของเขตกาล่าอีกตัวหนึ่งประเภทพืชนะตัวนี้ ถือว่าว้าวเลยนะตัวนี้ รันไปนะ ลองตรงนี้บ้าง อโรมา เจอกับโกคีอีกแล้วนะ ถ้าเราไม่ใช้ท่าอโรมาเราจะไม่เจอนะ นี่ก็เป็นข้อดีของท่านี้นะ ถ้าเราไม่ใช้ท่าอโรมาเราก็จะหาไม่เจอเลยนะโปเกมอนแบบนี้ โอเคครับ part นี้ผมก็มาแค่นี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ